คำขอร้องของโต๊ะโตะจัง โต๊ะโตะจังไปเที่ยวงานวัดเป็นครั้งแรกในชีวิต งานนี้จัดขึ้นบนเกาะเล็กๆในบริเวณสระเซนโซคุใกล้โรงเรียนเก่าของเธอ บนเกาะมีศาลของเทพเจ้าเบนเทน พ่อและแม่จูงมือโต๊ะโตะจังเดินไปตามถนนมืดๆ เมื่อเธอรู้สึกว่าบริเวณรอบๆตัวสว่างไสวขึ้นอย่างฉับพลันทันที ก็ปรากฏว่าได้มาถึงบริเวณงานซึ่งประดับไฟสีต่างๆ โต๊ะโตะจังรู้สึกตื่นเต้น เธอเข้าไปมุดม่านหน้าร้านดูร้านค้าทุกแห่ง มีเสียงและกลิ่นแปลกๆมาจากที่โน่นที่นี่ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งสิ้น เช่น กล้องยาสูบของเล่น ซึ่งมีกลิ่นเปปเปอร์มินต์ ลวดลายบนตัวกล้องยาสูบนั้นเป็นรูปแมวและหมา หน้าการ์ตูนเป็ด การ์ตูนเป็ตตี้ ขนมสายไหม อมยิ้ม และปืนของเล่นที่ทำจากหญ้าปล้อง มีคนแสดงกลกลืนดาบกินแก้ว คนขายผงชนิดที่เอาไปทาขอบฝาชามแล้วทำให้เกิดเสียงกังวาน เครื่องมือแสดงกลกำไลทอง ซึ่งทำให้สตางค์หายไปได้ รูปถ่ายที่จะปรากฏภาพเมื่อถูกแสงอาทิตย์ ตลอดจนดอกไม้น้ำ โต๊ะโตะจังมองโน่นมองนี่ แล้วสายตาก็ไปสะดุดอยู่ที่ลูกไก่ตัวเล็กๆน่ารักขนสีเหลือง ซึ่งถูกขังอยู่ในกล่อง มันส่งเสียงร้องเจี๊ยบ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 ดังลั่น โต๊ะโตะจังหยุดอยู่ตรงนั้น อยากได้จังเลย โต๊ะโตะจังดึงมือพ่อและแม่ไว้ ซื้อให้หนูหน่อยสิคะ ลูกไก่มองดูโต๊ะโตะจัง ส่ายก้นเล็กๆไปมาและเงยหน้าขึ้นร้องเสียงดังยิ่งกว่าเดิม น่ารักจัง โต๊ะโตะจังลงนั่งข้างกล่องลูกไก่ เธอไม่เคยเห็นลูกสัตว์ตัวเล็กๆน่ารักอย่างนี้มาก่อน นะคะ โต๊ะโตะจังแหงนหน้าขึ้นมองพ่อและแม่ แต่ทั้งพ่อและแม่ก็ดึงมือเธอทำท่าจะเดินต่อไป โต๊ะโตะจังรู้สึกแปลกใจ ไหนบอกจะซื้ออะไรให้หนูไงคะ หนูอยากได้ลูกไก่นี่ ลูกไก่นี่ไม่กี่วันก็ตาย น่าสงสารมันจ้ะ อย่าซื้อเลย แม่พูดเบาๆ ทำไมคะ โต๊ะโตะจังทำเสียงเหมือนจะร้องไห้ พ่อจึงพาไปอธิบายห่างๆคนขายไม่ให้เขาได้ยินว่า ลูกไก่น่ะ ตอนนี้มันน่ารักก็จริง แต่มันไม่แข็งแรง เดี๋ยวก็ตาย แล้วโตโตสุเกะก็จะร้องไห้สงสารมัน พ่อกับแม่จึงไม่อยากซื้อให้ รู้ไหม แต่โตโตจังได้เห็นความน่ารักของลูกไก่เสียแล้ว เธอไม่อยากฟังเหตุผลอะไรอีก หนูจะเลี้ยงอย่างดี ไม่ให้มันตาย นะคะ พ่อกับแม่ไม่ยอมฟังเสียง ช่วยกันดึงโตโตจังออกไปจากที่ตรงนั้น โตโตจังหันกลับไปมองลูกไก่ พวกลูกไก่ยิ่งร้องเสียงเสียงดัง ราวกับอยากให้โตโตจังพาไปด้วย เธอจึงไม่อยากได้สิ่งอื่นใดนอกจากลูกไก่ โตโตจังคงทำความเคารพพ่อแม่และและพูดว่า ซื้อลูกไก่ให้หนูนะคะ แต่พ่อกับแม่ไม่ยอมฟังอยู่นั่นเอง เดี๋ยวก็ต้องร้องไห้หรอก ไม่เอาดีกว่า โต๊ะโตะจังเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นและเดินกลับไปทางที่จะไปบ้าน พอมาถึงที่มืดโต๊ะโตะจังก็พูดพลางสะอื้นว่า หนูขอเถอะค่ะ จะไม่ขออะไรอีกเลยในชีวิต ไม่ให้ซื้ออะไรอีกแล้ว จนกว่าจะตาย ซื้อลูกไก่ให้หนูนะคะ ในที่สุดพ่อกับแม่ต้องยอมแพ้ โต๊ะโตะจังเลิกร้องไห้ทันที เธอเดินกลับบ้านในมือถือกล่องเล็กๆ มีลูกไก่สองตัวอยู่ในนั้น หน้าตาของโต๊ะโตะจังยิ้มแย้มสดชื่น ไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งร้องไห้โยเยมาเมื่อครู่นี้เอง วันต่อมาแม่ให้ช่างไม้ทำกรงโปร่งๆให้ลูกไก่ ติดหลอดไฟเพื่อให้ความอบอุ่นด้วย โต๊ะโตะจังนั่งดูลูกไก่ทั้งวัน ลูกไก่สีเหลืองน่ารักจริงๆ แต่ในวันที่สี่และวันที่ห้าลูกไก่ก็ไม่ขยับเขยื้อนตัวเลย ไม่ว่าจะเรียกหรือเขย่า มันก็ไม่ลุกขึ้นมาส่งเสียงร้องเจี๊ยบๆอีกแล้ว นั่งรอเท่าไหร่ลูกไก่ก็ไม่ยอมลืมตา พ่อกับแม่พูดถูกแล้ว โต๊ะโตะจังร้องไห้อยู่คนเดียว เธอเอามันไปฝัง ตกแต่งหลุมด้วยดอกไม้เล็กๆ กรงซึ่งไม่มีลูกไก่ดูอ้างว้าง โต๊ะโตะจังมองเห็นขนลูกไก่สีเหลืองตกอยู่ในกรง และนึกถึงภาพลูกไก่ที่ร้องเรียกเธอในงานวัด แล้วเธอก็ร้องไห้อีก แต่พยายามไม่ให้มีเสียงดัง คำขอร้องเพียงครั้งเดียวในชีวิตของโต๊ะโตะจังช่างจบลงอย่างรวดเร็วเหลือเกิน นั่นเป็นการพลัดพรากจากสิ่งที่รักครั้งแรกของโต๊ะโตะจัง